แป๊บนึง ก็สว่างอยู่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ ตัวแชร์ไม่ได้เลยอะ เข้ามาเร็วมากเลย18คน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เปลี่ยนสถานที่เนาะ จะได้ไม่ต้องมีเงาะกิโลละ20 บาท หรือว่าเงาะไหมคะมะนาวไหมคะ วันนี้ไม่มีเนาะ ก็เงียบหน่อย เพราะว่าอันนี้ทำในตึก ทำในสถานที่ที่เราแพ็คของกันเนาะ ก็ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของการเตรียมตัวที่เราจะไปจังหวัดอุทัยอะค่ะแล้วก็ช่วงเวลาหลังจากที่เราเลี้ยงเพลพระประมาณเที่ยงไปแล้วนะคะ ประมาณเที่ยงถึงบ่าย2โมงโดยประมาณนะ ก็คือจะสอนสูตรการชงให้ ถ้าสอนได้ครบทุกสูตรก็จะสอนให้ทั้งหมด อาจจะแยกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งสอนกาแฟ กลุ่มหนึ่งสอนชา แล้วถึงเวลาสามารถสลับกันได้เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็เพื่อให้ทุกคนให้ได้วิชามากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะคือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์ไปเอง เราจะเตรียมแก้ว เตรียมเครื่องชงไปเอง เพราะจะสอนทั้งเครื่องชง แล้วก็ถุงกรอง ก็คือจะสอนให้ทั้งสองแบบ แต่ทีเนี้ยก่อนที่เราจะมาเรียน ทำไมถึงต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเรามาโดยที่เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะค่ะเรามาแบบไหน พอเรามาเรียนเราก็จะกลับไปเท่าเดิม โดยที่เราไม่ได้อะไรกลับไป แต่ถ้าเราเตรียมตัวไปอะแล้วไปขึ้นสูตรเลยเนี่ย รับประกันได้ว่าเราสามารถไปต่อยอดกันได้ แล้วก็สามารถขายได้เนาะ ก็ขั้นตอนแรกเลยสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวคือเรียนรู้ก่อนค่ะ เรียนรู้วิธีการตักนม เรียนรู้ว่าอุปกรณ์ของพี่เป๋ามีอะไรบ้างอะอย่างแก้วชงอย่างเงี้ยอันนี้คือแก้วชงนะ ใช้สำหรับชงเนาะขีดสีเหลืองสีแดงเนี่ยคืออะไร ช้อนที่ต้องมีคืออะไร ช้อนชาแบบนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ แล้วฝึกค่ะ ฝึกตักนมก่อน ถ้าเราไม่มีแก้วก็ไม่เป็นไร ก็ฝึกตัก เราใช้ช้อนชาเราก็ลองฝึกตักก่อน ตักน้ำหนักมือว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะสูตรกาแฟสด ถ้าเราจะเรียนเครื่องชงเนาะ เราก็ต้องรู้ว่าเอสเปรสโซ่สูตรอะไร คาปูชิโน่สูตรอะไร ลาเต้สูตรอะไรชาเย็นชาเขียวสูตรอะไรอะไรเงี้ย
สูตรอะไรคือมันมีอะไรบ้าง
ก็คือมันมีอะไรบ้างอย่างเอสเปรสโซ่311คืออะไร คาปู321คืออะไรเราต้องเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะพอเราเรียนรู้ปุ๊บพอไปที่นู่นปุ๊บพวกบอกจะขึ้นสูตรเลยอะค่ะขึ้นสูตรชงเพราะว่าที่นู่นต้องการเน้นรสชาติคือให้ทุกคนชิมว่าเราขายที่อุดมสุขอะมันเป็นรสชาติแบบไหนพอเราไปที่นู่นปุ๊บอะก็ให้ทุกคนอะจะได้รู้ว่าไม่ต้องมาชิมถึงที่เนี่ยไม่ต้องมาถึงกรุงเทพแต่เราอะไปให้ชิมถึงที่เลยว่าโอเคเราทำรสชาตินี้นะแบบนี้นะพอเราจำในส่วนของรสชาติเราได้แล้วพอเราไปฝึกเราก็จะง่ายขึ้นแล้วเราไปต่อยอดการขายได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกแล้วจะทำใบสูตรให้ด้วยนะวันนั้นแต่ปกติจะไม่ทำให้นะอันนี้คือทุ่มทุนให้กับทุกคนจริงๆว่าอยากให้ทุกคน ดูสอนทำแล้วคือแบบไปต่อยอดได้อะค่ะ
ถ้าคนมีความรู้อ่ะอยู่บ้างแล้วมาเรียนกับเราอ่ะเผลอๆเรียนกับเราเสร็จปุ๊บตั้งร้านได้เลย
ใช่ถ้าเราอ่ะมีข้อมูลอยู่บ้างแล้วแล้วเรียนรู้อยู่แล้วหรือดูบอกมาสักระยะหนึ่งแล้วไปฝึกชงบ้างแล้วอะไรเงี้ยแล้วมาเรียนรับประกันได้เลยว่าแป๊บเดียวก็ไปต่อยอดได้แล้วค่ะก็ค่อนข้างง่ายก็ค่อนง่ายในการทำงานเนาะแล้วก็ค่อนข้างง่ายในการไปต่อยอดก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้อ่ะ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องเรียนรู้คือการตักนมเนาะเราก็ไปเรียนรู้กันได้เลยนะคะอันนี้เป๋าเปิดไว้แล้วเนาะ ทีเนี้ยนมเนี่ยเวลาเราเปิดเราก็ใช้ตัวเนี้ยนะเปิดอะคือเปิดให้มันหมดเลยค่ะแต่เวลาจะเอาฝามันออกเนี่ยให้เรากดลงไป เนี่ยแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูดปาก ที่นู่นอ่ะก็คือ จะคิดสูตรใช้นมคาร์เนชั่นให้ด้วยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าทางจังหวัดอุทัยเขาก็จะหาซื้อได้ค่อนข้างง่ายเนาะคาร์เนชั่นแล้วก็
เขาเน้นหวานไง
ทางต่างจังหวัดก็ จะค่อนข้าง ทานออกรสชาติหวานนิดนึงเนาะก็จะให้เป็นคาร์เนชั่นไปก็เดี๋ยวจะคิดสูตรให้ อย่างการตักนมอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกทุกคนเลยค่ะก็คือ3ช้อน4ช้อนแล้วฝึก3ช้อน4 3ช้อน4ช้อน5ช้อนอะไรเงี้ยอันนี้ตักให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะ เพราะว่าสูตรคลิปที่แบบว่าอันนี้3ช้อนก็จะอยู่ใต้เส้นสีเหลือง เพราะว่าสูตรที่เราสอนแล้วอ่ะคือมันมีอยู่แล้วมันมีคลิปสำหรับการตักนมโดยเฉพาะนะคะถ้า4ช้อนมันก็จะอยู่ใต้เส้นสีแดง เห็นไหมคะถ้า5ช้อนก็จะอยู่ที่เส้นสีแดง ประมาณนี้ โอเคเนาะก็คือประมาณนี้เลยที่เราจะทำกันนะคะอ่ะแล้วก็มาดูอุปกรณ์อย่างอื่น ก็ ที่จะทำอีกก็คือจะเป็นถุงกรอง ถุงกรองก็คือทุกคนไม่ต้องเตรียมอะไรมานะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมไป ให้กับทุกคนเรียนเนาะก็เนี่ยก็จะมีถุงกรองที่เราจะเตรียมไปแล้วก็ฐานถุงกรองที่นู่นยังไม่มีอะไรขายนะคะไม่ได้เอาอะไรไปขายนะคะเพราะฉะนั้นน่ะมาแค่ใจล้วนๆนะคะเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรไปเอาไปเพื่อที่จะสอนอย่างเดียวเท่านั้นไม่เอาอะไรไปขาย ก็ถุงกรอง เครื่องบดเครื่องชงอันนี้คืออุปกรณ์ที่จะเอาไปเพราะสำหรับบางคนที่แบบว่ายังไม่อยากจะ ลงทุนเครื่องชงลงทุนหลายหมื่นก่อน 20,000 30,000 คือยังไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นนะคะเริ่มจากขายถุงกรองไปก่อนแล้วตอนนี้สิ่งที่เราจะทำให้ก็คือกำลังออกแบบไวนิล กาแฟโบราณเคาน์เตอร์คือสำหรับเริ่มขายอะสำหรับคนเริ่มขายเป็นธงไวนิลเพื่อไปปิดโต๊ะได้อะแล้วก็เป็นป้ายเมนูแล้วก็ให้น้องเขาเซตอุปกรณ์ให้ว่าเบื้องต้นต้องใช้อะไรบ้างก็จะทำเซตราคาไม่แพงให้นะคะสำหรับมือใหม่ที่ชงแล้วฝึกแล้วแล้วอยากขายแต่ยังขาดความมั่นใจก็โตก็เลยเข้าใจว่าถ้าเราทำป้ายทำอะไรให้ตรงนี้แล้วเราก็จะมีความมั่นใจในการขายมากขึ้นเนาะ อ่ะโอเค แล้ว ใครก็แล้วแต่ที่แบบว่าซื้อเครื่องชงไปแล้วแล้วก็ยังหา perfect shot ไม่ได้ยังชงไม่เก่งก็ไปเจอกันได้เพราะว่าจะเอาเครื่องไปด้วยก็จะไปฝึกให้เลยนะคะ
ส่วนคนที่เปิดร้านอยู่แล้วเก่งแล้วก็อยากจะแม่นยำในรสชาติจริงๆก็มาเชิญ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่เปิดร้านอยู่แล้วตอนนี้มียอดขายอยู่แล้วแล้วก็อยากมาดูว่ารสชาติต้นฉบับจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอยากลองก็ไปได้นะคะไปเจอกันได้แล้วก็ไปชิม ต้นฉบับจริงๆกันว่าเป็นยังไงเนาะ
หรือมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะรู้อะไรก็ไป
ห รือมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะถามอะไรอย่างเงี้ยก็ถามมาได้เนาะ ที่นู่นเนาะ อ่ะโอเค ก็ใครที่ยังแบบไม่ได้ perfect shot อะไรอย่างเงี้ยก็ ไปเจอกันเนาะ เดี๋ยว แป๊บนึง
อย่างน้อยก็ไป
ไม่ใช่หน้าร้านก็เลยอุปกรณ์ก็จะไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะคะ
อย่างน้อยก็ไปเจอกันพูดคุยกันทักทายกัน
หยิบไปยืมตังค์พี่โรสได้ค่ะแต่อย่าไปยืมตังค์พี่เป๋าพี่เป๋าไม่มีตังค์เยอะนะคะอ่ะโอเคอันนี้จะลองชงให้ดูก่อนนะลองชงให้ดูก่อนกาแฟเย็นธรรมดาเนาะ1
ออกนอกสถานที่
2 3ขอน้ำตาลอ้อยหน่อยครับ อ๋อแล้วก็เนี่ยน้ำตาลอย่างเงี้ย ก็คือ อย่างนี้เลย พยายามเลือกสีขาวๆก็ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเหมือนกันเพราะเราจะเตรียมให้ทั้งหมดอะค่ะ เราจะเตรียมไปทั้งหมดให้ไปแค่ใจล้วนๆขอให้ตั้งใจแล้วเอาวิชาตรงนี้ไปให้ได้นะ ใครมาถามทีหลังอะคำถามละ200นะคะ2ช้อนชาค่ะ อันนี้กาแฟสด หวานแบบพอดีเลยเนาะ บดกาแฟใหม่ๆ
ต่อไปห้องส่งนี้ก็จะ ให้รายละเอียดด้วยว่าก็อยู่หน้าร้าน
ก็เดี๋ยวก็ตรงเนี้ยก็ที่จัดพื้นที่ไว้ก็สำหรับสอนโดยเฉพาะอะค่ะก็คือสอนให้ฟรีแหละแล้วก็จะได้ไม่มีอะไรรบกวนระหว่างสอนก็จะได้ไม่มีลูกค้าแบบมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะขาดช่วงขาดตอนเนาะก็ตรงนี้ก็จะทำให้
ก็สลับกัน
ก็ตักกาแฟ3ช้อนนะคะ3ช้อน บดใหม่ๆสังเกตว่ากาแฟของเราจะหอมนะ จะค่อนข้างหอมมากค่ะ ทีเนี้ยเราอ่ะ3ช้อนของเราอ่ะมันจะได้ perfect shot หรือไม่อ่ะก็คืออยู่ที่การปรับกาแฟของเราด้วยนะความหยาบความละเอียดนะเมื่อกี้เป๋าลองเครื่องใหม่ข้างในนี้ก็เป๋าก็ปรับเนี่ยให้ดูกาแฟว่าเนี่ยเป๋า test ขนาดว่ามืออาชีพทำอยู่แล้วอ่ะเวลาปรับเครื่องใหม่ทุกอย่างมันก็ต้องลงทุนเนาะเนี่ยกาแฟที่ทิ้งไปเมื่อกี้กว่าจะได้ perfect shot นะกว่าจะทำไลฟ์ให้กับทุกคนดูได้อะมันก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งเนาะมันก็ต้องฝึกเนาะอ่ะพอได้แบบนี้แล้วเคาะนิดนึงค่ะเคาะให้มันเสมออะ แล้วก็ tamper ลงไปตรงๆค่ะ กดใช้แรงใช้น้ำหนักมือนะคะกด แล้วก็หมุน เอามือลูบออกด้านข้างที่มันมีแบบผงกาแฟอยู่อะค่ะเอามือลูบออกด้านข้างให้หมดนะ ดันให้สุดค่ะอย่าลืมนะส่วนผสมเราต้องใส่ก่อนวันนี้ทำให้ดูแต่วันที่เราจะสอนให้กับทุกคนจริงๆ ก็จะไปเจอกันใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ ปริมาณน้ำที่เราต้องการก็คือ150นะคะ อย่างที่บอกเราก็ต้องดูแรงดันเราให้ได้ก่อนนะคะเมื่อเราได้แรงดันทีนี้เราก็มาดูวินาทีนะวินาทีจะอยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 22 ทุกอย่างต้องสมบูรณ์หมดนะก็คือปริมาณน้ำอ่ะก็จะต้องอยู่ที่เนี่ย150รวมส่วนผสมแล้วนะคะ โอเค22วินาทีน้ำอยู่ที่150นะคะมองเห็นไหม เห็นเนาะแล้วก็ครีมเทียมค่ะ
โอ้ชัดเจนกว่าข้างนอกอีก
ขอนมสดคาร์เนชั่นด้วยครับ นมสดอยู่ในตู้เย็น เปิดตู้เย็นเลย แล้วก็ใช้นมสดคาร์เนชั่นประมาณ3วินาทีเนาะใช้ความเร็วในการ คนนิดนึงเนาะแต่อันนี้พื้นที่ใหม่เนาะ1 2 3โอเคแล้วก็คนค่ะ ขอน้ำแข็งแก้ว16ออนเลยค่ะ
อย่าลืมนะเรียนแก้วเล็กก่อน
อย่าลืมนะคะเราต้องชงแก้วเล็กให้อร่อยหา perfect shot แก้วเล็กก่อนนะเดี๋ยวค่อยชงแก้วใหญ่กันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะสอนให้ที่นู่นว่าโอเคเรามีเครื่องชงหนึ่งเครื่องมีด้ามชง1อันเราจะชงยังไงแก้วใหญ่เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะสอนให้กับทุกคนนะคะ โอเคว่างตรงนั้นเลยครับบนนี้เลยก็ได้ครับ
เอาไปเลย ด้วยความหล่อของเขาไม่อาจให้ใครเห็นใบหน้าได้
อ้าวหล่อจริงขอบอกใครอยากเห็นความหล่อของน้องเมื่อกี้ที่ส่งน้ำแข็งก็ไปเจอกันที่จังหวัดอุทัยนะคะ เนี่ย สังเกตสีสันจะเข้มข้นเห็นไหมคะ ก็ได้ละกาแฟสดแล้วเดี๋ยวเราจะชงให้ดูที่งานว่าโอเคแล้วถ้าเราใช้ถุงกรองอ่ะรสชาติจะเป็นยังไง ขอน้ำแข็งอีกนิดนึงได้ไหมคะ
พรีเซนเตอร์ไหม
โอเค นะคะ น้ำแข็งก็ต้องใส่นิดนึงเนี่ยปิดฝาเรียบร้อย เห็นไหมคะ ถ้าไปชงที่นู่นฝีมือเราเราก็ได้ชิมฝีมือตัวเองกันนะคะหลังจากที่เราชงเสร็จอย่าลืมเดนน้ำทิ้งทันทีนะคะ ดึงด้ามชงออกปุ๊บคือเดนทิ้งทันทีเพื่อไม่ให้คราบกาแฟเนี่ยมันไปเกาะติดเนาะ เนี่ยถ้าเราชงเครื่องเนี้ยเวลาเราเคาะกากกาแฟมันก็จะเป็นก้อนเนาะมันก็จะเป็นก้อน
อืม
โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็จะสอนในเรื่องของชาแดงชาเขียวด้วยก็ทั้งเครื่องชงแล้วก็ถุงกรองเพราะฉะนั้นอย่าลืมสิ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ไปก็คือ ฝึกตักนมให้ได้แล้วก็เรียนรู้สูตรนะคะเอสเปรสโซ่มอคค่าลาเต้คาปูสูตรเป็นยังไงจริงๆแล้วมันใกล้เคียงกันทั้งหมดอะค่ะจำง่ายๆอย่างสูตรแก้วเล็กอย่างเงี้ยก็311เอสเปรสโซ่ถ้าพวก คาปูกาแฟสดลาเต้ก็จะเป็น321เนาะไม่ได้ยากชาแดงชาเขียวแก้วเล็กก็4ช้อนชานมข้นแก้วใหญ่ก็5ช้อนชาแค่นี้เองแล้วก็นมสดแค่นั้นนมสดเราใส่นมข้นเท่าไหร่อะเราใส่นมข้น4เราก็เทนมสดประมาณ4วินาทีถ้าแก้วใหญ่5ช้อนชาเราก็นมสดก็1 2 3 4 5ง่ายๆแค่นี้เองโกโก้ก็เหมือนกัน4ช้อนชา5ช้อนชาแก้วเล็กแก้วใหญ่
แล้วก็ฝากเรื่องการแต่งตัวด้วยบอกเรียบร้อยนิดนึงอยู่ในวัด
เนาะ แล้วก็ ฝากเรื่องการแต่งตัวนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะสอนกันที่วัดเพราะฉะนั้น ขาสั้นเอวลอยแขนกุดถือว่าให้เกียรติสถานที่เนาะแล้วก็ถือว่าเป็นการฝึกฝีมือฝึกตัวเราเองด้วยเราอ่ะขายของเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะ เราสังเกตง่ายๆเนาะไม่งั้นน่ะแบรนด์ในห้างหรือแบรนด์ใหญ่ๆหรือแบรนด์แฟรนไชส์ทั้งหลายทั้งแหล่เขาก็ใส่กางเกงขาสั้นเอวลอยแขนกุดไปขายของกันแล้วนะคะทำไมเขาต้องมีแบบฟอร์มทำไมเขาต้องมีเอี้ยมมันดูน่าดูกว่าเราฝึกฝีมือเราเราฝึกความเป็นมืออาชีพเราฝึกเพื่อที่จะไปสร้างรายได้สร้างยอดขายกันเนาะอันนี้ก็คือฝากไว้นะคะพี่โรจน์ก็ย้ำมัดผมมัดเผ้าให้เรียบร้อยนะคะ
จะได้มีสมาธิ
จะได้มีสมาธิในการขายการชงกาแฟเนาะเพราะว่าอันนี้ไปให้วิชากับทุกคนจริงๆแล้วก็ไม่ต้องเป็นคนตัวเล็กนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะมาเก็บตังค์ทีหลังพี่โปพี่โรจน์ไม่เป็นแน่นอนแล้วไม่ได้หิ้วอะไรไปขายด้วยไม่ต้องไปซื้อเพราะไม่มีขายนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าอะไรนะเหมือนกับว่า เขาไม่มีตังค์เงี้ยเลยไม่กล้ามาเจอเราอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวล
หรือแบบว่าเป็นคนตัวเล็กอย่างเช่นแบบว่าไม่กล้าอาจจะเงินในกระเป๋าไม่เยอะหรือขาดความมั่นใจหรืออะไรก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะคะไปเจอเราได้เลยเพราะจริงๆตัวจริงเราไม่ได้ใจร้ายเหมือนในกล้องแบบนี้เนาะในกล้องเหมือนจะดุเหมือนจะอะไรแต่ตัวจริงเราไม่ได้ดุนะคะค่อนข้างพี่โรจน์ค่อนข้างใจดีด้วยนะคะใจดีมากนะคะก็ฝากไว้ประมาณนี้ขอดูคำถามแป๊บนึง
อาย เขาบอกโต๊ะสวยอ่ะนั่งให้เขาดูหน่อย
โต๊ะสวยเหรอโอเคได้นั่งโอ้ยดีใจอ่ะปกติไลฟ์ไม่เคยได้นั่งเลย
นั่ง
เข็มนั่งสี่เป็นเพื่อนกัน
อ่า กินน้ำได้
<laughs> กินได้ค่ะ น้องตอนแรกน้องเขาไม่กล้านั่งนะคะเพราะพี่โรจน์บอกว่าถ้าใครนั่งเก้าอี้ตัวนี้คิดตังค์ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
ก็จะเจอกับพวกน้องๆได้ไปทักทายไปคุยกันไป
ก็จะมีค่ะมีน้องๆพนักงานไปทั้งหมด8คนนะคะ8คนนะ
ถ้าใครกลัวพี่โรจน์กับพี่แป๋วก็ไปคุยกับน้องก็ได้
ถ้ากลัวพี่แบบ
น้องก็ให้ความรู้ได้เหมือนกัน
<laughs> ใช่แต่ละคนก็จะเก่งๆทั้งนั้น
เก่งๆกันทั้งนั้น
สอนที่ วัดสว่างอารมณ์ตำบลสว่างอารมณ์อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะเที่ยงไปแล้วนะคะเที่ยงไปแล้วสอนให้ฟรีนะใครอยู่ใกล้เคียงหรือบริเวณจังหวัดใกล้เคียงแถวนั้นแวะไปหาได้นะคะ กาแฟโบราณถุงละ150บาทค่ะค่าจะส่ง 1-2 กิโลอยู่ที่80บาทนะคะ อยากดูเครื่องชงตัวใหม่จัง อยากดูเครื่องชงตัวใหม่
อ่ะ อ่ะ
อ่ะก็ให้ดูคือระบบมันเยอะตัวนี้ระบบมันเยอะแต่ข้อดีของเขาคือสามารถตั้งน้ำได้หมดเลยคือผู้ชงไม่ต้องเก่งผู้ชงไม่ต้องเก่งแต่คนที่ตั้งเครื่องจะต้องเก่งก่อนคือเรียนรู้เมล็ดกาแฟของเราก่อนว่ามันเป็นแบบไหนแล้วมาตั้งอันเนี้ยสมมติบอกต้องการ
อันนี้
เอสเปรสโซ่แก้วเล็กสมมตินะเอสเปรสโซ่แก้วเล็กบอกก็อาจจะตั้งระดับน้ำไว้ที่125 ml 125 ml รวมส่วนผสม คนชงก็มีหน้าที่แค่กดปุ่มปุ๊บทำงานได้เลยนะคะแต่อันนี้ยังไม่ได้ตั้งอะไรนะคะเพราะว่ายังเรียนรู้อยู่เปล่ายังหัดชงเปล่ายังฝึกชงอยู่เพราะว่า เครื่องบดก็ต้องใช้เป็นตัวนี้อีกอะไรเงี้ยแต่มันค่อนข้างง่ายเนาะอย่างเครื่องบดอย่างเงี้ยเราแค่จิ้มจิ้มไปมันก็ออกละ
ตั้งเวลาตั้งปริมาณ
ตั้งเวลาได้ตั้งปริมาณได้นะคะ เนี่ยมันก็ตัดให้เราได้อย่างเงี้ย ความละเอียดของกาแฟจะเยอะกว่านะคะแล้วก็ อันนี้ไม่อยากจะพูดให้อยากได้แต่จะบอกว่าเครื่องชงตัวใหญ่ใช้กาแฟน้อยกว่า กำไรเยอะกว่าแต่ลงทุนเครื่องแต่
สิ่งสำคัญคน
อันเนี้ยปลดซื้อแพงก็จริงนะแต่ถ้ากะว่าขายจริงๆก็จะไม่ราคานี้หรอกก็จะหาตัวที่แบบว่าถูกกว่านี้เนาะอันนี้มัน200,000 กว่าบาทนะคะ อ่ะสิ่งสำคัญคือผู้ชง
ผู้ชงนี่แหละ
สิ่งสำคัญคือผู้ชงจริงๆค่ะ
ต่อให้มีเครื่องตัวเป็นแสนด้วยยังสู้ถุงกองไม่ได้เลย
อย่างเปาเนี่ยเปาเรียนรู้ตัวเนี้ยแล้วให้เปาชงจริงๆเปาชงตัวเนี้ยยังอร่อยกว่าอยู่เพราะเปายังไม่เก่งเพราะฉะนั้น เราอ่ะต่อให้เรามีเครื่องอ่ะตัวละกี่แสนก็ช่าง700,000 800,000ตัวละเป็นล้านก็ช่างแต่ถ้าเราอ่ะไม่เรียนรู้อ่ะแล้วเราไม่รู้จัก การทำงานของเครื่องเราไม่รู้จักวัตถุดิบของเราเราไม่รู้จักการบดเราไม่รู้จักรสชาติกาแฟได้แค่สูตรมาทำยังไงก็ไม่อร่อยค่ะสู้เปาชงถุงกองยังอร่อยกว่าอีกขอให้เรารู้จริงนะอันนี้ก็คือเปายังเรียนรู้อยู่นะคะ โต๊ะกลมสวยค่ะขายค่ะซื้อไหมคะ พูดเล่น
ไม่มีไม่มี
ไม่มีขายนะคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ช่วงนี้ไม่ได้ขายเลยไปช่วย แฟนขายของที่เขาค้ออีก5 เดือนค่ะ อ๋อค่ะไม่เป็นไรก็เรียนรู้ไปก่อนเนาะ มาทางใต้บ้างค่ะอีกหน่อยก็จะไปอยู่แล้วค่ะทางใต้ก็คือบ้านตัวเองอยู่แล้วนะคะคือทางใต้นี่มีทุกจังหวัดอยู่แล้วนะคะแล้วที่ชุมพรอ่ะก็ตอนนั้นไปก็ ไม่คิดว่าจะมีลูกค้าไปหาเราสรุปไปงานกาแฟตอนนั้นลูกค้าไปหาเราเยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปก็จะแจ้งล่วงหน้านะคะ
น่ากลัวน่ากลัวทางใต้
ทางใต้น่ากลัวมาอีสานด้วยค่ะ
ใช่เพราะว่า ลูกค้าเยอะมากไม่ได้กินข้าวกันอ่ะ
ใช่แล้ว ค่ะแล้วทางภาคอีสานก็เยอะเยอะเยอะมากลูกค้าค่อนข้างเยอะไปค่ะเดี๋ยวจะพยายามไปทุกที่นะคะจะพยายามไปแต่ด้วยความที่เราไปกันเองเนาะก็เดี๋ยวจะแจ้งล่วงหน้านะคะ น้องแมทกลับบ้านแวะเยี่ยมกันบ้างนะคะได้ค่ะเดี๋ยวบอกแมทให้เครื่องสองหัวสวยมากขอบคุณค่ะ มาชลบุรีส่งข่าวมั่งนะคะชลบุรีต้องส่งข่าวแน่นอนค่ะเพราะว่าลูกค้าที่ชลบุรีอะ
เยอะ
บอกว่าไม่น่าจะต่ำจาก200นะไม่น่าจะต่ำจาก200 200ล้านค่ะที่ชลบุรีเยอะมากค่ะแล้วขายดีกันด้วยนะคะ โอเคเนาะไปสอนที่ วัดสว่างอารมณ์ตำบลสว่างอารมณ์อำเภอสว่างอารมณ์แล้วก็จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เดี๋ยวขึ้นทางหน้า ให้อีกทีก็ได้นะ
เดี๋ยวเราขึ้นหน้า Facebook ให้อีกทีนะคะเครื่องบดกาแฟเท่าไหร่เครื่องบดตัวนี้อยู่ที่ 2,900 นะคะตัวนู้นยังไม่ได้ขายนะคะตัวใหม่ยังไม่ขายนะคะแต่จริงๆแล้วสีมันจะเหมือนกันทั้งหมดนะคะอันนี้เก็บของเก่ามาใช้นะ เครื่องสวยมากครับเครื่องสวยก็ไม่สำคัญเท่ากับผู้ชงเชื่อแบบนะยังไม่ต้องลงทุนอะไรกันที่มันมากมายหรือเพิ่งใจร้อนว่าเฮ้ยพี่เบลซื้อเครื่องตัวใหญ่แล้วจะต้องไปหาเครื่องตัวใหญ่มาก่อนเดี๋ยวเรียนรู้ไม่ทัน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งทำอะไรแบบนั้นอย่าพึ่งรีบอย่าพึ่งใจร้อนสร้างยอดขายจากเครื่องตัวนี้ให้ได้ก่อนแล้วไม่ได้หมายความว่าเบลเลิกขายรุ่นนี้นะรุ่นนี้ยังขายปกตินะคะรุ่นนี้ยังไม่ขายนะคะแล้วถ้าขายก็กะว่าจะหาราคาที่แบบว่าถูกกว่านี้ด้วยจะหามาให้ที่มันใช้งานได้อันนี้มันเป็นระบบฟังก์ชันที่ค่อนข้างเต็มและเยอะเราก็เลยเอามาเรียนรู้ก่อนนะคะ เราเอามาเรียนรู้ก่อน
บางทีต้องปรับตัวผลิตภัณฑ์ด้วย
ได้สูตรพี่แป๋วเอามาชงกับเครื่องใหญ่อร่อยมากค่ะอุ้ยขอบคุณมากค่ะเนี่ยลูกค้าดอกกาแฟใช้เครื่องตัวใหญ่เยอะมากเลยนะ
อืม
แต่พอผมมาชงจริงๆมันประหยัดกาแฟจริงๆแล้วได้รสชาติกาแฟที่ อีกขั้นหนึ่งอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ได้วิชาเต็มๆก่อนแล้วค่อยเล่าให้ฟังนะคะ
ให้เราพร้อมให้เราเก่งก่อน
กล้องไลฟ์สดคมชัดมากเลยค่ะวูชัด
ซื้อใหม่เหมือนกัน
กล้องไม่ได้ซื้อใหม่กล้องไม่ได้ซื้อ
แว่นแว่นแว่นตาแว่นตา
กล้องไม่ได้ซื้อใหม่กล้องก็คือใช้โทรศัพท์ iPhone 10 ปกติเลยค่ะน่าจะเป็นแสงด้วยเมื่อวานทำหายด้วยแต่มีคนใจดีเก็บให้นะคะได้คืนนะคะ หายบ่อยค่ะซุ่มซ่ามเนาะ ชลบุรีรออยู่นะคะจ้ะเดี๋ยวจะพยายามนะคะเครื่องบดเล็กราคาประหยัดมีไหมคะเล็กสุดเลยก็นี่แหละ 2,900 แต่ถ้าใครใช้ถุงกองประหยัดสุดเลยนะคะประหยัดสุดเลย โถปั่นแห้งใช้ได้เหมือนกันรสชาติดีเหมือนกัน
แต่ว่ามันจะไม่ทนนะแม่
เพียงแต่ว่าถ้าเราขายดีมันจะไม่ทนนะคะมันจะแบบมันจะพังง่ายอ่ะเพราะมอเตอร์มันร้อนเนาะ เพิ่งมาจบแล้วเหรอคะค่ะวันนี้มาอธิบายยังไม่ได้สอนสูตรเนาะ ขอบคุณพี่เป๋าพี่โรจน์มากๆค่ะทุกวันนี้ทำร้านกาแฟเป็นอาชีพหลักไปแล้ว ขอบคุณค่ะอยากไปเรียนด้วยที่อุทัยนะคะสั่งกาแฟวันนี้ได้ไหมคะได้ค่ะอร่อยนุ่มมากค่ะคิมม่าแน่นๆจริงๆเดี๋ยวชงให้ดูเครื่องตัวใหญ่ไหมว่าคิมม่าหนาแน่นขนาดไหน เดี๋ยวชงให้ดูนะคะ ใช้ tamper ขนาดเดียวกันนะคะ58มิล เครื่องตัวนี้กับเครื่องตัวนี้ใช้ tamper เท่ากันเลยเพียงแต่ว่าความละเอียดในการบดจะไม่เท่ากันนะคะ เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่า เราลองได้เลย เดี๋ยวนะเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเราวางลงไปตรงๆแล้วก็กด เวลาบดกาแฟอย่างที่เคยแจ้งไปแล้วอะค่ะว่าถ้ากาแฟเราอะบดละเอียดเวลาเรา tamper มันจะนุ่มมือแล้วกดลงไปเยอะซึ่งเครื่องตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยจะกดลงได้เยอะกว่านะคะ ด้วยอาจจะแรงดันหรืออะไรก็แล้วแต่ เนี่ยแต่ว่าตัว tamper ก็ใช้ขนาดเท่ากันนะคะก็คือ58มิล ก็เนี่ยให้ดูว่ามันเนียนกริบๆประมาณนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูนะ เอาอย่างนี้เนาะ ให้ดูตัวคิมม่าเดี๋ยวพี่โรจน์จับภาพนะคะ
อืม
คิมม่าสวยมากกาแฟหอมมากที่แปลกคือเราลากน้ำยาวได้โดยที่กาแฟไม่มีกลิ่นไหม้เลยค่ะอันนี้คือข้อดีของเครื่องตัวนี้ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะ คิมม่ามันนุ่มอ่ะมันนุ่มๆเลยอะค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยให้ดูใกล้ๆ
ไปนั่งอ่ะชิมเซ่ คิดว่าแน่น
เนี่ยให้ดูเนี่ยให้มันสีมันตัดเนาะ ก็ไม่ต้องใจร้อนอ่ะย้ำอีกครั้งเดี๋ยวไปซื้อเครื่องชงตัวใหญ่กันอีกอย่าเพิ่งไปซื้อนะคะเพราะว่ามันมีอะไรให้แบบเล่นอีกเยอะตัวเนี้ยยังมีอะไรให้แบบเล่นให้แบบทดลองอีกเยอะบางทีอะกาแฟก็คือจะมีอีกสูตรหนึ่งซึ่งมันจะได้ทั้ง คือหอมขึ้นไปอีกอะ แล้วก็ แก้วใหญ่สามารถชงได้เลยช็อตเดียวอ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนแล้ว
เร็ว ประหยัด
เร็วด้วยประหยัดกาแฟด้วย กาแฟหอมด้วย ขายแบบ300แก้วเนี่ยสบายๆแบบไม่เหนื่อยเลยนะคะ ตัวนี้นะ อย่าเพิ่งไปซื้อย้ำก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวขอไปฝึกก่อน ขอไปฝึกก่อนนะคะ ขอชิมกาแฟเย็นด้วย หอม เนี่ยรสชาติเขาจะนุ่มกาแฟมากเลยค่ะ ก็โอเค งั้นวันนี้ ขออนุญาตลาแล้วเนาะ เพราะว่าก็เดี๋ยววันนี้วันอังคาร เดี๋ยวก่อนไปอาจจะวันพฤหัส พรุ่งนี้หรือวันพฤหัสนะคะ ก็เดี๋ยวจะแบ่งปันสูตรให้สักหนึ่งสูตรก่อนที่จะไปนะคะ แล้วก็ไป สอนที่อุทัยก็คือหลังเที่ยงเนาะวัดสว่างอารมณ์ เดี๋ยวปอจะแจ้งหน้า Facebook ให้อีกทีหน้าเพจให้อีกทีนะคะ แจ้งทั้งสองช่องทางเนาะอ่ะโอเคค่ะงั้นวันนี้ขออนุญาตลาค่ะ สวัสดีค่ะ